ค่ะทุกคนเหมือนทุกวันเลยนะคะ เหมือนทุกวันเลยนี่เลยค่ะ คู่จิ้นของเรานะคะ ทุกๆเช้าก่อนไปทำงานนะคะ อัดโปรตีนให้ถึงนะคะ แล้วก็ไปทำงานที่เรารักกันนั่นเองทุกๆเช้าทุกคนดู อันนี้หุ่นตอนเช้าของแม่นะ หุ่นตอนเช้าของแม่นะคะ นี่ อันนี้คือหุ่นตอนเช้าของแม่นะคะ นี่เลย ออกกำลังกายเบาๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าได้หุ่นนี้มานั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะนี่เรากินโปรตีนอัดโปรตีนโบต้าพีโปรตีนโบต้าพีพัทหรือโปรตีนเบสโปรตีนพัทนั่นเองจิวกินทุกเช้าวันละสองแคปก่อนไปทำงานนะจิวกินทุกเช้าวันละสองแคปก่อนไปทำงานนะคะ เดี๋ยวจิวจะกินให้ดูเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่นี่นะคะ ทุกคนเลยสองแคปพัดสองแคปเด้ออืม โปรตีนเบสคือโปรตีนล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนโปรตีนพัทจะมีสารอาหารอย่างอื่นเพิ่มเข้ามานะคะ เดี๋ยวจิวบอกประสิทธิภาพนะคะ คุณสมบัติของเขารวมๆกันเลยนะคะ ทุกคน เรากินโปรตีนเบสโปรตีนพลัสอย่างละสองแคปช่วยอะไรนะคะ ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อทุกคนช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยเร่ง burn เร่ง lean เร่งการเผาผลาญไขมันนะคะ ทุกคนช่วยทำให้เรากระปรี้กระเปร่าไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่โทรมแล้วก็จะไม่แก่ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนช่วยทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ แล้วก็ ช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมทุกส่วนที่เป็นเซลล์เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเราสดใสเปล่งปลั่งไม่เสื่อมไม่โทรมผิวเรียบผิวเนียนผิวใสผิวแข็งแรงผิวไม่ไวต่อแดดนะคะ ทุกคนเนาะแล้วยังมีส้มแขกทำให้ระบบขับถ่ายดีถ่ายง่ายถ่ายคล่องแล้วก็ถ่ายไม่แข็งทุกคน ตอนเช้าจิวกินเบสสองแคปพัดสองแคปตอนเย็นก่อนออกกำลังกายเบสอีกสองแคปพัดสองแคปนะคะ ออกกำลังกายเบาๆได้หุ่นนี้มาทุกคนจากพุงย้วยๆนะคะ ทุกคนไปแล้วจ้าไปทำงานที่เรารักกันดีกว่าจ้า ทุกคนดูทุกๆเช้าจิวจะใส่เสื้อออกกำลังกายไว้แบบนี้นะคะ ไปทำงานก็ใส่เสื้อออกกำลังกายนี่แหละทุกคนไปนะคะ กลับมาก็ถอดเสื้ออ่าทำงานออกแล้วก็ออกกำลังกายได้เลยนั่นเองไม่ว่าวันไหนจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ก็ตามนั่นเองนะคะ ทุกคนออกวันละท่าก็ยังดีนะคะ อย่าง บางอย่างเมื่อวานวันก่อนจิวก็กระโดดตบท่าเดียวแล้วก็จบนะคะ ทุกคนเนาะไปแล้วค่ะ ไปทำงานที่เรารักกันดีกว่าจ้า